สวัสดีครับ กลับมากับ ASV Talk นะครับ อีกครั้งหลังจากที่เราได้รับฟังข้อมูลใน Mission หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ลองมารู้จักกับ Mission สอง ดูบ้างนะครับ ผมสรกิจนะครับจาก เอ เอส วี Green ตัวแทน ASV Mission สอง Thai Farmer Better Life เราเริ่มต้นจากการออกไปรับฟังปัญหาของเกษตรกรนะครับ และกลับมาค้นหาปัญหาที่แท้จริงของพวกเขานะครับ โดยเรารับฟังในระดับหมู่บ้าน ตำบล ในระดับอำเภอนะครับ แล้วเราก็กลับมาคิดหาแนวทางเพื่อช่วยเหลือพวกเขานะครับ เราได้ทั้งหมด หก แนวทางนะครับแนวทางที่หนึ่งนะครับ การเพิ่มพูนความรู้เกษตรกรในแง่ของการเพาะปลูกให้มีประสิทธิภาพนะครับ แนวทางที่สองนะครับ การวิเคราะห์ดินนะครับ แนวทางที่สามนะครับ การตรวจหาโรคพืชนะครับ แนวทางที่สี่นะครับ การจัดหาท่อนพันธุ์ที่ปราศจากโรคและมีคุณภาพนะครับ แนวทางที่ห้านะครับ การลดใช้การใช้สารเคมีและสัมผัสสารเคมี แนวทางที่หกนะครับ การประกันภัยดัชนีสภาพอากาศครับ เราได้ร่วมมือกับหน่วยงานราชการนะครับ กรมพัฒนาที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ และหน่วยงานเอกชนนะครับ ทั้งในและนอกประเทศที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรไทยให้ดีที่สุดครับ นอกจากเราจะคิดถึงคุณค่าทางสังคมที่ช่วยเหลือเกษตรกรแล้วนะครับ เรายังคิดถึงคุณค่าทางเศรษฐกิจด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยให้ราคาแป้งมันสำปะหลังคงที่นะครับ การคิดค้นหาผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆทางด้านการเกษตร และอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ติดตาม Mission สอง นะครับ Thai Farmer Better Life เราจะทำให้เกษตรกรไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็อย่าลืมติดตามข้อมูล ASV นะครับ ผ่านช่องทาง ไลน์ Facebook YouTube นะครับ ช่อง ASV Partner ด้วยนะครับ